วันนี้เราอยู่กับรถ TOYOTA FORTUNER ครับ ตัวนี้เป็น ที อาร์ ดี ด้วยนะครับ ลูกค้าให้โจทย์มาเลยครับ ออกมาครับ ป้ายแดงครับ ตั้งแต่ป้ายแดงเลยยังไม่เคยเปลี่ยนโช้คไม่เคยทำอะไรช่วงล่างเลยนะครับ ทีนี้ก็มีลูกครับ รับส่งลูกทุกวันลูกก็บอกว่าพ่อครับแบบรู้สึกว่านั่งข้างหลังแล้วเวียนหัวมาก เจอก็เลยแนะนำว่ามันจะต้องเป็นโช้คที่มีการเก็บรอยต่อที่ดีครับ มีความนุ่มนวลครับ มีความ smooth นะครับนะ เจอเลยแนะนำเป็นตัวนี้ครับ เป็น YSS Z-Series ครับผม อ่า ตัวนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมเจอรถจัดครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน AUTOQUIKS สาขารังสิตครับผม วันนี้เราอยู่กับรถ TOYOTA FORTUNER ครับ ตัวนี้เป็น ที อาร์ ดี ด้วยนะครับนะครับสีด้วยนะครับ อย่างนี้ต้องขอบอกก่อนว่าลูกค้าให้โจทย์มาเลยครับ คือรถคันนี้เนี่ยออกมาครับป้ายแดงครับ ตั้งแต่ป้ายแดงเลยยังไม่เคยเปลี่ยนโช้คไม่เคยทำอะไรช่วงล่างเลยนะครับ ทีนี้ก็มีลูกครับ
Okay.
รับส่งลูกทุกวันลูกก็บอกว่าพ่อครับแบบรู้สึกว่านั่งข้างหลังแล้วเวียนหัวมากพ่อทำอะไรก็ได้กับรถคันนี้ให้มันแบบว่านั่งดีๆนะครับทีนี้ลูกค้าก็ให้โจทย์มา เจอก็เลยแนะนำว่ามันจะต้องเป็นโช้คที่มีการเก็บรอยต่อที่ดีครับ มีความนุ่มนวลครับ มีความ smooth นะครับนะ เจอเลยแนะนำเป็นตัวนี้ครับ เป็น YSS Z-Series ครับผม อ่า ตัวนี้เลยครับ เจ้า YSS Z-Series ตัวนี้ครับ เป็นระบบ monotube นะครับ สามารถปรับนุ่มแข็งได้ สามสิบ ระดับนะครับ เป็นการปรับ rebound นั่นเองครับนะ อันนี้เป็นโช้คหน้าครับ เวลาปรับนะครับ ก็จะมีหกเหลี่ยมให้นะครับ เป็นตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เราก็เสียบมันเข้าไปครับ แล้วเราก็ปรับตัวนี้ครับเวลาปรับเราจะรู้สึกว่ามีเสียงคลิกที่มือนะครับ อ่า ตัวนี้สามารถปรับได้ สามสิบ ระดับครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าปรับไปแล้ว เกิดว่าลืมนะครับ แนะนำว่าให้หมุนขวาสุดก่อนครับ แล้วค่อยปรับลงมานะครับผมนะ ขวาสุดคือแข็งครับ
Okay.
ซ้ายสุดคือนิ่มนะครับ ส่วนข้างหลังก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ครับ ด้านหลังจะอยู่ที่ตัวนี้ครับ ตัวปรับครับ อ่า เวลาเราปรับเราก็หมุนขวาสุดก่อนนะครับ หมุนให้ตึงนะครับ พอตึงเสร็จแล้วเราค่อยหมุนปรับลงมานั่นเองครับ อ่า เป็นการปรับความนุ่มแข็งนะครับ อ่า ชุดนี้ครับ แค่โช้คอย่างเดียวครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับ เดี๋ยวลูกค้าขอเอาไปลองก่อนนะครับ ในเรื่องของการเก็บรอยต่อครับ ถ้าเกิดว่ายังรู้สึกว่ามันยังย้วยอยู่ยังคงเคงอยู่เดี๋ยวเข้ามาเติมสปริงครับผมนะ ชุดนี้นะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน ขับส่งรับลูกสไตล์พ่อบ้านได้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ครับผมสำหรับการปรับคู่หน้านะครับ ก็จะเป็นการปรับที่หัวนะครับ หัวจะอยู่ใต้ซุ้มอย่างนี้นะครับ เวลาลูกค้าจอดรถนะครับ เราก็เอามือล้วงเข้าไปปรับอย่างนี้ครับ นี่ครับ แนะนำให้หมุนขวาก่อนนะครับ เราจะรู้สึกได้ที่นิ้วมือนะครับ ว่าจะมีเสียงคลิกนะครับ อ่าพอหมุนขวาสุดพอหมุนขวาเสร็จแล้วเราก็หมุนกลับลงมาครับ สามารถปรับนุ่มแข็งได้ สามสิบ ระดับนะครับผมนะ ตอนนี้เป็นความสูงเท่าเดิมครับ อันนี้ใส่กับสปริงเดิมไปก่อนนะครับนะครับ อันนี้ก็เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำรถเข้ามาตั้งศูนย์นะครับ เพื่อเป็นการเตรียมทดสอบรถนะครับผมนะ เพื่อเป็นการขับรถที่ตรงนะครับ และพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ติดตั้งและตั้งศูนย์โดยช่างมืออาชีพครับผมนะ ตัวนี้ครับ ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับรถ TOYOTA FORTUNER ครับ ตัวนี้เป็นตัว ที ไอ ดี ด้วยครับนะ กับโช้ค YSS Z-Series ครับผมนะ อันนี้ลูกค้าขอโช้คสี่ต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเติมสปริงเพิ่มเติมครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสูงเท่าเดิมนะครับ
Okay.
ใส่กับสปริงเดิมนะครับอ่าอันนี้คือทรงทั้งคันเลยนะครับ ดูซ้ายขวานะครับสำหรับราคาครับชุดนี้ครับ YSS Z-Series ครับ ราคาที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับผมนะ ถ้าเกิดว่าพร้อมสปริงจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับผมนะ สามารถผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้สูงสุด สิบ เดือนครับ เจอเจ็ดให้ สิบ เดือนไปเลยครับ กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับ ทักเข้ามาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ผมนะ หรือโทรมาคุยกันเจอได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ผม หรือโทรหาคุณนามครับ ที่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ครับ บอกเลยว่าจะได้ความเนียนการเก็บรอยต่อได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนครับ ฝากพี่เพื่อนๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจเจอด้วยครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นโช้ครุ่นในรถรุ่นในโปรดติดตามครับ เดี๋ยวขอตัวพาลูกค้าไปลองรถก่อนนะครับ สวัสดีครับ